สวัสดีครับผม วันนี้เอา Yamaha Exciter นะครับ150นะครับมาลดราคาอีกคันหนึ่งนะครับ150ตัวแรกนะครับคันนี้ สีขาวแดงแดงขาวนะครับ ล้อแม็ก ปี59ครับผมคันนี้ เมษา59จด เครื่องดีนะครับคันนี้ ล้อแม็ก ชุดสีนี่ทำสีใหม่นะครับผม พอมาถึงสีซีดหมดนะครับคันนี้ สีซีดหมดเลยส่งทำสีใหม่ทั้งคันเลยนะครับ แต่เครื่องไม่ได้ทำอะไรนะครับเครื่องเดิมนะครับแต่สีมันซีดก็เลยส่งทำไปเลยทั้งคัน ครับผม ก็ให้ดูเครื่องนะครับเครื่องก็ยังได้อยู่30,000 กว่าโล เกือบ 40,000 โลนะครับคันนี้ ชุดสีก็ไม่มีแตกหักนะครับทำใหม่แล้วครับมันก็ ซีดของเดิมเบาะเดิมนะครับเบาะเดิม ท่อเดิม ท่อเดิม ยางก็ 60-70% นะครับ ยางเดิมท่อเดิม จานดิสก็หนาอยู่นะครับ ประมาณ 70% นะครับ พอชุดสีก็ ไม่มีอะไรนะครับไม่มีแตกอะไรนะครับเพราะทำใหม่แล้ว ป้ายกรุงเทพนะครับผม รถมือเดียวนะคันนี้รู้สึก รถมือเดียวนะครับ ไฟเลี้ยวเดิม เบาะเดิม ชุดสีก็ สวยใสอยู่นะครับเพราะว่าทำใหม่ โช้คเดิมก็มีถลอกหน่อยนะครับ ขายตามสภาพนี้เลยนะครับก็ดูแล้วก็ไม่ถึงกับสวยใสมากนะเครื่องอะไรโซ่สเตอร์ก็ประมาณ 60% นะครับ ฝั่งเครื่องฝั่งซ้ายนี่ก็ยังได้อยู่นะครับไม่มีสนิมไม่มีโคลนอะไรนะครับไม่มีเยิ้มนะครับ ครับผมพักเท้า บังลมด้านซ้ายนี่ก็ ยังได้อยู่นะครับ ครับผม ล้อหน้ายางหน้าก็ได้อยู่นะครับประมาณ 70% มิชลินนะครับ ล้อแม็ก ครับผมเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ฟังนะครับ เครื่องให้ดูเครื่องก่อน เครื่อง ก็มีคราบนิดหนึ่งตามการใช้งานหม้อน้ำก็ยังดีไม่รั่วนะครับไม่รั่วไม่ซึมนะครับ ไฟเลี้ยวไฟหน้า ครับผม โคนหน้าก็ยังสวยอยู่นะครับโคนหน้าด้านหน้าอาสตาร์ทเครื่อง ไฟหน้า ไฟเลี้ยวดูไฟเลี้ยวหน่อยได้ไหมติดไหมเช็คหมดแล้ว ไฟเลี้ยวเช็คหรือยัง ได้ ตรงไหนไฟเลี้ยวอ๋ออยู่ข้างล่าง อ๋อไฟเลี้ยวได้ เอ๊ะเสียงท่อผ่าป่ะ อ่ะ
อันนี้ก็ผ่า
ผ่าเงียบนะเนี่ยท่อผ่าเงียบ
แต่ไม่ได้ดังมาก
ท่อเดิมแต่ผ่าเงียบนะครับขอดูไหม ไมล์ 36,550 นะครับ กุญแจ1ดอกนะครับผม เปิดราคาที่ 25,500 บาทนะครับคันนี้ใครสนใจก็โทรศัพท์มา สอบถามเพิ่มเติมได้เปิดใต้เบาะหน่อย 085-118-5995 เปิดใต้เบาะดู ครับ อันนี้มัน สวยอยู่นะครับใช้ได้อยู่
พอได้
ได้อยู่ ครับขอบคุณมากครับ